สวัสดีครับในคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่ธนบัตรเหมือนเดิมนะครับแต่ในคลิปนี้จะเป็นธนบัตรแบบ ที่12นะครับเป็นธนบัตรชนิดราคา10 บาทในสมัยรัชกาลที่9แบบหมุนเวียนนะครับ เป็นธนบัตรแบบที่12นะครับ ด้านหลัง จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่เรียกกัน คุ้นเคยกันที่เรียกกันทั่วไปว่าธนบัตร10 บาทแบบทรงม้านะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนทางด้านหน้าของธนบัตรก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นธนบัตรแบบที่12นะครับ มีเพื่อนๆหลายคนสอบถามมาว่ารับซื้อไหมนะครับ ก็ จะพูดว่ายังไงดีล่ะครับก็ ถ้ายินดีจะแบ่งปันก็รับซื้อนะครับหากว่ามีเยอะนะครับ แต่ก็ราคานั้นก็ค่อยคุยกันทางแชทไลน์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบปกติธรรมดาแบบฉบับตัวอย่างที่ผมนำให้ชมอยู่นี้ราคายังไม่แพงนะครับถือว่าถูกเลยล่ะครับ แต่ ราคาที่แพงนั้น ผมจะให้หลักพันอยู่นะครับแต่ว่าต้องเป็นแบบนี้นะครับเป็นธนบัตร แบบตัวอย่างนะครับ ธนบัตรแบบตัวอย่างก็ ผมก็ไม่มีจะมาให้ดูนะครับแต่ว่าผมก็ มีวิธีดูเบื้องต้นแบบให้รู้นะครับวิธีดูเบื้องต้นนะครับก็สังเกตง่ายๆนะครับ ตัวเลขจะเป็นเลขศูนย์หมดทุกตัวนะครับ ทั้งด้านบนด้านล่างนะครับจะเป็นเลขศูนย์หมดนะครับแล้วก็ จะมีตัวอักษร คำว่าตัวอย่างสีแดงอยู่บนหน้าธนบัตรนะครับ ก็จะอยู่ ทางด้านหน้าของธนบัตรนะครับขอให้เพื่อนๆดูเองนะครับหากว่ามีก็คงจะ เห็นเลยนะครับว่า เป็นตัวอักษรสีแดงเขียนคำว่าตัวอย่างนะครับอยู่บนหน้าธนบัตรนะครับ ด้านหน้าของธนบัตรก็คือด้านนี้นะครับแล้วก็ตัวเลขก็จะเป็นเลขศูนย์หมดนะครับ เลขศูนย์หมดเลยนะครับ ถ้าเป็นธนบัตรตัวอย่างผมให้หลักพันนะครับ ถ้าสวยๆนะครับแต่ถ้า เป็นธนบัตรแบบปกติธรรมดาแบบนี้ก็ลองส่งรูปให้ผมดูก่อนนะครับ ถ้ายินดีจะแบ่งปันผมก็ยินดีจะ รับซื้อท่านอยู่นะครับ จะเก่าจะใหม่ก็รับซื้อนะครับถ้าแบบใบตัวอย่างนี้ UNC เลยนะครับ แต่ว่าเก่าๆก็ลองส่งรูปให้ผมดูก็แล้วกันนะครับ ถ้ามีเยอะผมก็ยินดีจะรับซื้ออยู่นะครับแต่ถ้าเป็นธนบัตรแบบตัวอย่างแบบที่ผมได้อธิบายไปนะครับหลักพันเลยนะครับสวยๆนะครับ แต่เป็นธนบัตร รุ่นนี้นะครับ10 บาทรุ่นนี้นะครับในคลิปนี้นะครับเป็นธนบัตร10 บาททรงม้านะครับทางด้านหลังนะครับ ที่เรียกกันแบบคุ้นเคยกันดีนะครับ แต่ถ้า สวยๆเป็นแบบตัวอย่างก็หลักพันดังที่ผมว่านะครับ ธนบัตรรุ่นนี้ก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธนบัตรแบบที่12นะครับ ธนบัตรแบบที่12นะครับเป็นชนิดราคา10 บาทนะครับฝากหน่อยนะครับใครมีนะครับ ID ไลน์ อยู่ชื่อคลิปนะครับผม